ทรงเป็นแม่แผ่นดินถิ่นสยาม ทรงเคียงคู่อยู่ติดตามข้างพ่อหลวง ทรงเป็นอีกหนึ่งดวงใจไทยทั้งปวง ทรงคอยห่วงสุขทุกข์ประชาชน ถึง 12 สิงหาประชาเกิด ฟ้าสีทองส่องบรรเจิดทุกแห่งหน พนมจิตกราบพระบาทด้วยกระมล ขอเป็นข้าเบื้องยุคลชั่วกาลละนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าโรงเรียนเสริมสวยเกศเกล้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำงามสง่า
ความรู้คู่แฟชั่น
ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
เท่า ห้อง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นกับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสีผม เส้นผมแฟชั่นทรงผม เรามีมาเสิร์ฟกันครับในรายการนี้ โดยเฉพาะนะครับคุณผู้หญิงวันนี้ครับที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะแบบว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เขาบอกการตัดผมนี่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ โดยเฉพาะอุปกรณ์การทำผมครับ สามารถทำให้เราดูดีได้เช่นเดียวกัน และในวันนี้นะครับต้องขอนำเสนอเลซาลูเต้ครับ เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ของช่างผมนะครับที่สามารถทำให้ผมสลวยพลิ้วได้ โดยใช้สไลด์ง่ายๆ เป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นจะเป็นยังไง ห้ามพลาดช่วงหน้านะครับ แต่วันนี้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเดินทางไปประเทศอิตาลีกับทีมคณะทัวร์ของเราก็ยังพรั่งพร้อมไปด้วยความรู้ดีๆมาฝากกัน แต่ช่วงนี้นะครับเราอดใจรอแป๊บเดียวเองแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับอาจารย์กัลยาครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่แห่งเกตเกล้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ หลายๆคนเมื่อชมสัปดาห์ที่แล้ว จะบอกว่าโอ้โห
ค่ะ
ช่างผมต้องไปฝึกงานดูงานถึงต่างประเทศเลยเหรอเนี่ย คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน อยากจะไปบ้าง อยากจะไปศึกษาให้อาจารย์แม่เล่าต่อดีกว่าครับ
ค่ะ เรามาต่อเรื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
เราได้ดูฝรั่งกันมาแล้ว
สัปดาห์นี้ต้องบอกว่านักเรียนนะครับ หรือผู้ร่วมทริป
ค่ะ ผู้ร่วมทริปไป
ก็ได้เป็นแบบผมด้วย
ก็ไปเป็นแบบผมกัน รวมทั้งคุณโก้ด้วยนะคะไปเป็นแบบผมกัน
ครับ
ไปทำสีกันว่าทำสีผมคนไทยจะสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ได้ไปทำกัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้นางแบบของเราเนี่ย เฉพาะของพวกเรา3คน
แหมต่อเนื่องนะครับ ต้องบอกว่ามาถึงที่นี่แล้ว ก็ต้องมาเจอครูดีของดีนะครับ ก็จะเป็น artist ที่เป็นนักออกแบบทรงผมชื่อดังนะครับ คุณเอมานูเอล่านะครับ นี่มิสเอมานูเอล่า
Hi.
นี่
Hey.
my hair designer and
You.
how about my hairstyle?
Yeah. Cut your hair in this part short,
อ่าฮะ
in this part longer, longer, no touch, no touch, just a little cut.
ว้าว ว้าว ต้องบอกว่าตอนนี้วัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่จะนิยมมากเลยการที่จะแบบว่าตัดเป็นแบบเหมือนกับพวกแบบเป็น undercut เป็น wrap เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็คือแบบเหมือนที่ผูกตรงนี้เลยผมก็ยังคงยาวอยู่
แล้วจะต้องประทับใจ ในเกตเกล้า
รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าเรามาถึงถิ่นที่เป็นต้นกำเนิดของแฟชั่น แล้วก็เป็นแบบระดับโลกนะครับ ที่มาตัดผมให้เราเนี่ยเขาก็ตัดได้เร็วแล้วก็คล่องแคล่วมาก ตัดผมชับ แบ่งผมชับ มันแสดงถึงความมั่นใจของช่างผม
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้างามสง่า ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล
นะคะ ก็ได้ทำผมกัน ได้เรียนรู้การอบรมกันคุยกัน
ครับ
จบแล้วถึงเรื่องนี้ CEO ของบริษัทก็ได้มาแนะนำถึงการตลาด มาสอนการตลาดให้พวกเรา
ครับ ครับ
ว่าอาชีพเสริมสวย หรือจะเป็นอาชีพที่เขาทำ product ประเภทเสริมสวย
ครับ
ประเภท hair care product หรือจะเป็น color ก็ตาม อาชีพของเสริมสวยเนี่ยจะสวนกระแส เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่ไป ทุกคนจะถูกใจกันมากว่าได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวไม่คิดว่าจะได้พบได้เห็น
ครับ ครับ
ก็ดีใจกัน เรียนจบกันเรียบร้อยแล้วก็รับใบประกาศกันนะคะ
ครับ
ทุกคนก็ happy ที่ได้รับใบประกาศกันมานะคะ
ครับ
แล้วก็จองกันอีกแล้วว่าปีหน้าจะขอไปกันใหม่ อย่างที่คุณโก้ถามว่าถ้าคนอื่นจะไปเนี่ยไปได้ไหม
ครับ
ร้านเสริมสวยอื่นๆจะไปได้ไหม ไปได้ แต่เราต้องไว้คุยกันใกล้ๆเวลาเราจะไปนะคะ ก็มาจองกันไว้ก่อนก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะคะ เราก็จะพาไปเที่ยวกัน วันนี้ก็เรียนจบกันตรงนี้ เรียนจบการตลาดกันแล้วนะคะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
แต่เรื่องหลักสูตรของโรงเรียนเราก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่วงนี้เป็นช่วงที่บางคนจะประหยัดนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างฝนก็ตกทำมาหากินอะไรก็ค่อนข้างจะลำบากไปนิดนึง
ครับ
ก็มาทำผมฟรีกันที่โรงเรียนของเรานะคะ มาได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่ถ้าต้องการเจออาจารย์ก็เจอวันจันทร์กับวันพฤหัส
ครับ
วันพุธก็จะเป็นอาจารย์หน่อยกับอาจารย์หนู อาจารย์น้องอีฟจะอยู่ทุกวัน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเดินมาที่โรงเรียนแล้วบอกว่าต้องการจะมาทำผมฟรี
ครับ
ก
ครับ
็ขึ้นไปชั้นไปชั้น2ชั้น3ชั้น4ได้หมดเลย
ไม่ต้องอายเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ
เดินมาที่เคาน์เตอร์เลยแล้วบอกว่าต้องการมาทำผมฟรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าอยากเจออาจารย์แม่วันจันทร์กับวันพฤหัสแต่เดี๋ยวเบอร์เนี่ยเราทิ้งไว้ตรงท้ายรายการดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับแต่วันนี้มีแบบผมหรือว่าทรงผมอะไรมาแนะนำกันครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีผมสั้น
ครับ
คือผมเนี่ย ไว้ผมยาวปะบา
ครับ
ผมแห้งเสีย โดนเคมีซ้ำซ้อนจนผมบวม เข้าใจถึงผมบวมไหมคะ
คือมันเป็นวุ้นแล้ว
มันไม่ใช่วุ้นอันนี้บวมอันนี้บวม
ผมมันใกล้ขาดหรือว่าไงครับ ครับ
คือรับ คือผมเนี่ยแข็งแรง
คือเกล็ดผมมันอ้าหมดแล้ว
อ้าหมดแล้ว บวมรับจนกระทั่งเส้นเล็กดูเป็นเส้นใหญ่แล้วฟุ้งฟูทำอะไรลำบากมากเลย
ครับ ครับ
นะคะ ก็เรียกว่าเป็นผมบวม ไปดูอาจารย์หนูแก้ไขทรงผมทรงนี้กันนะคะ ว่าออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
ครับเชิญชมครับ
นั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง บริกา มด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับผู้ชมทางบ้านนะคะซึ่งเป็นแฟนรายการความรู้คู่แฟชั่นของเราอยู่นะคะแต่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสาวๆเดี๋ยวนี้เนี่ย20 ต้นๆผมก็เสียกันแล้วนะคะตอนนี้ค่ะยืนอยู่กับน้องเอมม่าค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนู
สวัสดีค่ะเอมม่าโอ้โหได้ข่าวว่าที่ส่งกันมาทางไลน์นี่เห็นว่าบ่นมาอึบเลยว่าผมเสียต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทรงผม
ใช่ค่ะ วันนี้อยากเปลี่ยนแปลงเป็นสาวผมสั้นเลยค่ะ เปรี้ยวเลยค่ะ
เนื่องจากเบื่อตัวเองหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
เบื่อตัวเอง
เพราะมีปัญหาผมเสียด้วยค่ะ
เนื่องจากซนมาก
ค่ะ
ผมนี่ทั้งดัด ทั้งทำสีหลายรอบมากเลย
ใช่ค่ะ
นะคะก็เลยแบบเสียมากวันนี้ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแปลงทรงผมก็คือจะตัดสั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งน้องจะติดตามทางแฟนเพจของเกตเก้าอยู่เห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะว่าสวยงามขึ้นก็เลยรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะ สู้ในการที่จะตัดสั้นก็ไม่เสียดายแล้ว
ไม่เสียดายเลยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอดูผมนิดนึง โอ้โหไฟฟ้าสถิตเลยค่ะเนี่ย นะคะเป็นไฟฟ้าสถิตเลยเนื่องจากเนี่ยแห้งมากเลยปลายผมนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า คนอื่นเขามองปุ๊บก็จะเห็นว่าอุ้ยทำไมผมเอมม่าหนาจังเมื่อกี้นี้ตอนที่เข้ามาเห็นทีมงานบอกว่าอู้ผมนางแบบหนามากเสียมากเลยแต่จะบอกจริงๆว่าผมเอมม่าเนี่ยไม่ได้หนานะเป็นเส้นผมปกติเลยแต่ที่เห็น พองๆฟูๆเนี่ยผมเอมม่าบวม
เหรอคะ เกิดจากอะไรเหรอคะ
เพื่อนๆจะบอกว่าผมเราหนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บวมเนื่องจากเคมีซ้ำซ้อนทำทับไปทับมาทับไปทับมาจนปลายผมเราบวมแต่จะเห็นว่าโคนไม่เป็นไรเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วคนอื่นจะมองทักอุ้ยทำไมผมหนาจังใช่ไหมฮะมันบวมค่ะเคมีซ้ำซ้อนจนทำให้ผมเรา
ใช่
ไม่เป็นสภาพที่ดูเป็นธรรมชาติเลย สำหรับวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงกันแต่ต้องถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่ค่ะ
คณะอะไรคะ
บริหารธุรกิจค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแปลงทรงผมกันให้เข้ากับตัวตนของเอมม่าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสระกันก่อนนะคะแล้วก็จะสระด้วยแชมพู Clarify เพื่อที่จะชำระล้างสิ่งตกค้างที่เส้นผมของเอมม่าออกก่อนค่ะ
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ในสยาม
ค่ะเราก็สระผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแชมพูล้างสารนะคะ เดี๋ยวจะจัดการให้เปลี่ยนลุคเป็นคนใหม่เลยดีไหม
ดีค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ลงมือเลยนะ
ได้
ค่ะ
ยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ ยเกตเกล้า งามได้เท่า ผ่องพันดังจันทร์ฉายช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิง
เอาละค่ะ เราก็ซอยผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอมม่าเป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง
รู้สึกเบาสบายมากเลยค่ะ
เบาสบายเลยนะคะหลังจากนี้เราจะต้องดูแลได้ด้วยตัวเองแบบให้ง่ายขึ้น แล้วก็ต้องรักษาสุขภาพผมให้ดีขึ้นนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราซอยผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำสีผมกันเลยค่ะ สำหรับของน้องเอมม่าเนี่ย ก็จะเป็นนักศึกษาซึ่งแต่งหน้าไม่มาก เพียงแค่บางๆเท่านั้นนะคะ โทนสีผมที่เราเลือกให้ก็จะให้น้องเนี่ยดูสดใส แล้วก็ทรงผมนั้นดูเด่นขึ้น ก็จึงเลือกใช้สีของ Green Light Luxury ซึ่งเป็นโทนสี Exclusive Copper Bronze นะคะ ซึ่งจะเป็นสีไม่ใช่ว่าเป็นบรอนซ์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นส้มนะคะ จะเป็นส่วนผสมของทั้งสองสี จะทำให้ทรงผมนั้นเนี่ยดูเด่นขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากทำสีผม Exclusive Red Blonde เนี่ยออกมาเป็นโทนไหนกันค่ะ จะทำให้ผมสั้นทรงนี้ดูไม่ธรรมดา ซึ่งเราจะไม่มีการเล่นไฮไลท์กันเลย แต่ใช้ประกายของสีผมทำให้ผมนั้นดูเด่นขึ้นค่ะ
สถาบันความงาม
ค่ะ เอมม่าเราก็ล้างสีผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแชมพูถนอมสีผมแล้วก็นวดครีมนะคะ เดี๋ยวจะจัดชุดนี้ไปให้ใช้ที่บ้านด้วยเพื่อให้สีผมที่เราทำเนี่ยดูสวยสดใส
ตื่นเต้นกับสีผมมากเลยค่ะ
ลุ้นใช่ไหมคะว่าสีผมเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน
ลุ้นค่ะ
เอาละเดี๋ยวแห้งแล้วจะเห็นชัดเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นสิ่งสำคัญเลยบอกแล้วว่าสีผมจะสวยทรงผมจะสวยเนี่ยขึ้นอยู่กับสุขภาพผมที่ดี หลังจากที่สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วบำรุงด้วยนะคะ ใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระแค่นี้นะคะ ใส่มาที่เส้นผมให้ทั่ว แล้วก็หมั่นที่จะหวีผมด้วยนะคะ เวลาหวีผมอยู่บ้านเนี่ยจะใช้หวีซี่ใหญ่หวี จะไม่ใช่หวีซี่เล็กนะคะ มันจะทำให้ผมเราขาดแล้วก็พันกันนะคะ
ค่ะ
ใส่แล้วก็หวีมาเลยค่ะ เห็นบอกว่าหลังจากที่เสร็จ ทำผมเสร็จเดี๋ยวจะไปงานเลย เดี๋ยววันนี้จะเซ็ตผมให้สำหรับไปงานด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นชุดแล้วสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะเซ็ตผมสำหรับไปงานได้เลยนะคะ
เกตเกล้า เหลือจะกล่าว
เราก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวกันหน่อยนะคะสำหรับผมที่จะไปงานนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราจะใส่เป็นเครเพื่อที่จะจัดทรงค่ะ
ด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง
รู้สึกไงบ้างคะเอมม่า
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้ดูเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยค่ะรู้สึกถูกใจมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ได้เห็นทรงผมใหม่ของตัวเองนะคะ สีผมถูกตาทรงผมถูกใจมากเลยค่ะ ก็อยากขอบคุณอาจารย์หนูและทีมงานทุกคนนะคะ ที่ช่วยเปลี่ยนแปลงทรงผมและบุคลิกให้ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต
สีผมนะครับทำให้สไตล์และก็บุคลิกเปลี่ยนไปเลยทีเดียวครับ Exclusive นะครับเป็น Copper Bronze
ค่ะ Copper Blonde
ตอนนี้กำลังฮิตหรือว่าเทรนด์สีนี้มาแรงเลยใช่ไหมครับ
ก็สำหรับวัยรุ่นจะชอบกันค่ะ
ครับดูเหมือนนางแบบโฆษณา
นะคะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูน่าจะมีเขาเรียกว่าสีสันยิ่งขึ้น
ค่ะ
จะไม่ดูจืดนะครับบางคนผิวขาวมากๆและผมเข้มมากๆมันจะดูจืด
ค่ะ ดูจืด
พอใส่สีลงไปนิดนึงจะดูสดใสถ้าเกิดเติมลิปสติกอีกหน่อยหนึ่งก็ดูงามเลย
เห็นไหมว่านางแบบเนี่ยเขาตัดด้วยเลซ่าเนี่ย
ครับ
จากผมเสียๆเนี่ยหน้ากลายเป็นญี่ปุ่นไปเลย
ต้องบอกว่าอุปกรณ์มีความจำเป็นมากๆสำหรับช่างผม
อาจารย์น่าสงสัยนะการตัดเลซ่าเนี่ยเลซ่าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตมาจากประเทศ ญี่ปุ่น
ครับ
ลักษณะคล้ายๆมีดโกนแต่การตัดจะไม่ใช่มีดโกนวิธีการตัดจะไม่เหมือนมีดโกนแต่ตัดแล้วแปลกมากเลยในทรงผมว่าทรงบ๊อบที่เราตัดทรงปัดที่เราตัดแต่ตัดแล้วจะไม่เหมือนออกมาหน้าจะเป็นญี่ปุ่นหมด
ครับ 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 ครับ
ดูอาจารย์หนูตัดนางแบบสิคะเป็นออกมาเป็นคนละคนเลย
อื
ดูสวยพอตัดปุ๊บจะออกมาเป็นญี่ปุ่นเลยไม่ต้องเซตต้องอะไรเลซาลูเต้เนี่ยผู้ที่สร้างมาผู้ที่สร้างขึ้นมาคิดสร้างขึ้นมาเนี่ยเขารณรงค์สิ่งแวดล้อม
ม ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดผมของเขาเนี่ย ตัดแล้วไม่จำเป็นต้องเซต
ครับ
ที่ตอนที่แผ่นดินไหว ไฟดับ เขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรเลยเขาก็ตัดผมไปไม่มีไฟก็ไม่ต้อง
ครับ
ผมก็ออกมาสวย
ต้องบอกว่าซามูไรอาวุธของเขาก็คือมีดดาบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดช่างผมก็คือพวกกรรไกร
ค่ะ
กรรไกรของช่างผมเนี่ยต้องบอกว่ารักยิ่งชีพแล้วก็บอกกรรไกรเนี่ยห้ามตกพื้นแม้แต่ครั้งเดียว
ใช่ ห้ามเลยไม่ต้องตกพื้นใช้กรรไกรเวลาเราอ้ากว้างๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็หมดละ
อื
การใช้กรรไกรจะต้องจับให้พอดีไม่ใช่ไปอ้ากว้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดคุบอย่างเงี้ย
ม ไม่ได้
ให้ราคาเท่าไหร่กี่หมื่นก็เสียหมดค่ะ
บางคนคิดว่าเอ๊ะเอากรรไกรตัดกระดาษเนี่ยก็มาตัดผมก็น่าจะได้เหมือนกัน
ค่ะ
คนละอย่างกันเลยใช่ไหมครับ
คนละอย่างไม่ได้นะคะ
แล้วต้องบอกว่าเจตจำนงนะครับของทางสถาบันเกตเกล้าเองเนี่ยต้องการสร้างอาชีพช่างผมให้แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะหลักสูตรต่างๆที่อาจารย์แม่บอกว่ามีการอบรม
ค่ะ
คือจัดอบรมฟรี
อบรมฟรี
นะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมที่รอถึงช่วงนี้แล้วบอกว่าอยากจะตัดผมฟรี
ค่ะ ค่ะ
โทรมาได้เลยติดต่อเข้ามาได้หรืออยากเรียนรู้เรื่องราวอื่นๆเกี่ยวกับความงามนะครับติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะที่โรงเรียนเสริมสวยเกตเก้าของเรานะคะ 139749ถึง52 ค่ะ และที่บริษัทของเรานะคะ 029396117ถึง8และ 029396463ถึง5ค่ะ
สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่พหลโยธิน 30/1 เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธิน ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ สามารถติดต่อได้ทุกเรื่องราว โดยเฉพาะเบอร์ตึกหน้านะครับ ก็จะเป็นเบอร์ของอาจารย์หนู แล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ 02 513 7711 02 513 7719 และ 02 513 1719 ต้องบอกว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ได้ติดต่อมาบอกว่าอยากจะมาตัดกับอาจารย์ หน่อย
ค่ะ
อาจารย์หนูหรืออาจารย์แม่ต้องบอกว่าอาจารย์แม่ไม่ตัดให้แล้วอาจารย์แม่จะเน้นการสอน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ตัดผมฟรีเฉพาะจันทร์กับพฤหัส
ค่ะ
ส่วนอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยห้าม walk in ต้องจองล่วงหน้านะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆก็ติดต่อได้ทุกเบอร์ หรือคุณจะเข้าไปหาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมที่ Facebook ได้เลยครับ ปรึกษาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ search ภาษาไทยว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าแค่นี้เองกดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกัน ส่วนใครอยากจะดูเทปรายการย้อนหลังไปที่ www.ketkla.com ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ แต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วต้องพบกันใหม่คราวหน้า ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
น้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ย